ท่านสาธุชนพุทธบริษัท,ทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบกันเรื่องความเป็นพระสกิธาคามีตอนนี้ระยะตีขาช้างขาแรกก็ได้แก่ขาราคะกายนยตีอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้กายยกตารกสติกรรมฐาน ร่วมกับอาศภพกรรมฐานพิจารณากายคนพิจารณากายสัตว์พิจารณาวัตถุว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นขอสุปบกหรือว่าเป็นขอสะอาดจงอย่าลืมว่าตอนนี้ให้ใช้ปัญญาไม่ใช่ใช้สัญญา ทำมาสัญญาแปลว่าความจำเขาบอกว่าสกปรกก็สกปรกกับเขาด้วยเขาว่าสะอาดก็สะอาดกับเขาด้วยเลยไม่รู้ความจริงแบบนี้ใช้ไม่ได้ต้องใช้เป็นยาจริงๆว่าลองเอาจาระมาจับดูที่ว่ามันสะอาดหรือสกปรกล้มบ้วนน้ำลายใส่มือแล้วก็กลับกลืนกินเข้าไปใหม่ทำได้ไหม ถ้ามันสอาดจริงมันก็ต้องเก,งกินจริงเข้าไปได้อุจาระที่ถ่ายออกมาแล้วเนื้อแท้จริงๆก็คืออาหารที่มีรสเลิศที่เรามีความปรารถนามีความต้องการก่อนจะกินก่อนจะบริโภคเราเลือกแล้วเลือกอีกเป็นของที่ชอบใจแต่ส่วนนี้มันเป็นกากเราจะทิ้งเสียก็เส้นไดเอามาบริโภคใหม่ยอดหมดจะมีความสิ้นเปลืองน้อยลงทําได้ไหม ถ้าไม่ได้ถ้าทำไม่ได้มาสะอาดถ้ามันสกปรกน้ำปัสสาวะที่เราถ่ายออกมาแล้วถ้าความจริงก่อนจะบริโภคน้ำแล้วก็เลือกแล้วว่าน้ำนี้ต้องสะอาดจริงๆไม่มีเชื้อโรคขณะที่เราปัสสาวะออกมาแล้วเราจะกลับกริ่งเข้าไปอีกได้หรือไม่ได้ถ้าได้ก็ใช้ได้ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าสกปรก ถ้ากินใหม่ได้ก็สแสดงสะอาดเนื้อแท้จริงๆแล้วว่ากลืนกินกลับไปไม่ได้นี่มันแนะนำกันนิดเดียวให้ใช้ปัญญาพิจารณากันเองว่าหาดูความสะอาดในร่างกายของคนและสัตว์หาความสะอาดร่างกายของสัตว์และคคลทั้งหลายที่มีอยู่แล้วดูความทรงตัว ว่าร่างกายของคนสะอาดและสกปรกก็มีการทรงตัวไหมมองไปดูจริงๆก็ไม่มีการทรงตัวมีแต่ความเหียวแต่ความแห้งความสุดความทรมแล้วก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของคนและสัตว์เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นที่มาของความทุกข์จริงๆร่างกายของเราคนเดียว ตั้งแต่เกิดมาเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงบัดนี้วันไหนบ้างที่เราต้องจะมีโอกาสหยุดเลี้ยงมันมีโอกาสไหมถ้าหากิจริงๆการจริง,รง,รง,รงๆก็จะหามีโอกาสที่หยุดเลี้ยงมันไม่ได้เลยทั้งนี้พาะอะไรก็รูะว่ามันจะต้องการอาหารอยู่ตลอดเวลา อาหารคือคํำข้าวหรือว่าอาหารที่บริโภคก,กับไปเพื่อความเป็นอยู่ของชีวิตอาหารของจิตที่มีความปรารถนาในความสวยสดงดงามในด้านเครื่องอภรณ์อาหารของการผัสสะคือการต้องการมีคู่ครองมีการสัมผัสระหว่างเพศรวมความราะสินงทั้งหลายเหล่านี้มันต้องการไม่มีความหยุดความย่อน ความเหน็ดเหนื่อยเนื่องจาการงานที่เกิดขึ้นกับเราก็ส่วนใหญ่พวกพวกนี้เป็นสำคัญนอกนั้นมันจะมีความสุดโทมมีอาการไม่ทรงตัวแล้วก็ในที่สุดความป่วยไข้ไม่สมบายการบีบคั้นมันก็เกิดขึ้นผลสุดท้ายจริงๆมันก็ตาย เมื่อพิจารณากันดูแลดีว่ารา่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบุงคนอ่นอื่นกด็ดีมีสภาพวันทีหลอกเรารักเกือบตายปรารถนาเกือบตายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด,ด้วยความสกปรกถ้าคิดกันให้ดีจะมีจะมีแต่ความสีิเสเอียนไม่อยากจะแต,ต่ต้องสิ่งกันละกันนี่คิดให้มันซึ้งให้มันถึงจริงๆ มองไปในตาสัมผัสเครื่องอรณ์ภาพผ่อนภายนอกแล้วให้มันทะลุเข้าไปถึงหนังทะลุหนังไปถึงเนื้อทะลุเนื้อเข้าไปถึงข้างในตับไตไส้ปอดตัวนี้หาความจริงให้พบว่าตรงไหนมันสะอาดแล้วก็พิจารณาด้วยปัญญาหาความจริงว่าร่างกายนี้มีการทรงตัวมันเที่ยงไหมก็เห็นว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ในเมื่อมันไม่เที่ยงปัญญาสามสามก็พอคิดได้ว่าร่างกายมันเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความทุกข์เราต้องเดือดร้อนจากการหาทํางานหาทรัพย์สินมาก็เพราะร่างกายเป็นสําคัญต้องหาบ้านให้อยู่ต้องหาอู่ให้นอนทุกสิ่งทุกอย่างต้องหาให้ทั้งหมดและในที่สุดมันส่งตัวไหมน่ะ มันก็สลายตัวมันตายเมื่อความจริงปรากฏอย่างนี้แล้วเรายัางจะโมหลงไหลฝ่ฝันในการแสวงหาคู่ครองอีกหรือยังจะมีความชุ่มช่ำไม่ในความปรารถนาอีกหรืออะไรบ้างในระหว่างที่เรามีคู่ครองแล้วมันเป็นปัจจัยของความสุข ความปรารถนาในความรักกลมรักสิ่งใดการเป็นความสุขหรือว่ามันบรรดาลความทุกข์ให้เกิดมากขึ้นนั่งนึกดูให้ดีอยู่คนเดียวไปไหนได้ไปอิสระอยู่สองคนก็เหมือนก็หาหนายมาบังคับเราแต่พอมีลูกมีเต้าความทุกข์มันก็เกิดมากขึ้น ถ้าลูกดีก็ดีถ้าลูกประเภทเห็นว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดความช้ำใจมันก็ยังมีขึ้นเพราะลูกอากตัญโยไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ตัวอย่างปัจจุบันเห็นถมไปมีการทำลายกำลังของช้างขาที่หนึ่งเริ่มหน้าของราคะท่านทำลายแบบนี้ ทำให้ท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระสกิทาคามีมีจิตสลบตกลงแต่ยังไม่หมดยังมีความเมาอยู่บ้างแต่เมาน้อยยังมีความหิวยังมีความกระหายในกามารมณ์แต่ก็หิวน้อยกระหายน้อยมีความรังเกียจมากแต่ว่าถ้าจิตละเอียดถึงขั้นสกิทาคามีเต็มที่อารมณ์ประเภทนี้จะไม่เกิดเมื่อไปจันหน้ากัน จะมีมาบ้างเพียงระยะที่จิตสงัดพอเป็นอานุสัยเท่านั้นจะมีสภาพเหมือนคนตายด้านไม่มีความรู้สึกในเพศแต่ไม่ใช่ไม่รู้สึกเสียเลยมีความรู้สึกเหมือนกันแต่มีการสีสีเย็นมากมีการลังเกียดมากความรู้สึกเกิดขึ้นฉับพลันเดี๋ยวก็หายไปใจสลด เห็นเครื่องประดับบรรดาพรสวยสดงามวยสดรงดีตามองปั๊บจิตก็รู้สึกว่าชมชมนิดหนึ่งในขณะเดียวกันจิตตกทันทีว่าโอ๋หนีนี่รากศพเดินมาแล้วเดี๋ยวนี้ที่พูดในฟังนี้พูดแต่ให้ฟังแต่เพียงหัวข้อใ,ใช้ปัญญาพิจารณากันเองนี่เราก็มาตีช้างขาที่สองนี่ขาช้างขาที่หนึ่งเคลียร์ไปแล้วช้างขาที่สองคือความโลภอยากรวย ก็มานั่งดูคนที่เขารวยเวลาตายก็แบกเอาทรัพย์สินทั้งหมิทั้งหลายไปเมืองผีได้ไหมท่านเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลายท่านที่มีอำนาจราชสักทั้งหลายเวลาตายท่านแบกอะไรไปได้บ้างทรัพย์สินของท่านที่หามาได้ด้วยความสุดจริตบ้างด้วยการพุทธจริตบ้าง ท่านไม่ไม่มีท่านใดเลยที่จะสามารถแบกทรัพย์สินไปไป,ไปสู่โลกเบื้องหน้าได้ก็ไปใช้เมืองผีนั่นะไม่เคยมีใครนํามันไปได้เลยในเมื่อท่านไม่มีโอกาสจะนําทรัพย์สินทั้งหลายส่วนนี้ไปได้เราละ่ะได้คนอย่างเราจะนําไปได้สักเพีงยงใดก็มานั่งมองเห็นความเป็นจริงว่าโอหนอ นี่เราจะนั่งเด็เกียรติกายอยากปรารถนาความร่ำรวยไปเพียงใด <c oughs> นี่เราพูดกันถึงความเป็นพระอริยเจ้านะเพราะได้โปรดทราบจะคิดว่าพระพุทธศาสนาสอนให้คนไม่ไม่มีความขยันหมั่นเพียรในด้านของปกติชนพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีความขยันหมั่นเพียร แต่นี่ความเป็นพระอริยเจ้าไม่ใช่ปุถุชนท่านหลายที่จะเข้าสู่ความเป็นพระอาสาสกิทาคามีมองเห็นว่าการได้เกียรติกายแสวงหารลาบมากเกินไปนี้เป็นการเลยเกินไปกำลังใจลดลงปรารถนาความรวยน้อยลงยังรวยอยู่แต่ว่าน้อยลงน้อยตรงไหนหากินพอกินพอใช้ ค้าขายเคยกำไรมากลดเหลือกำไรน้อยลงเอาเงินให้กู้เคยดอกเบีย้ยเต็มตราตอนนี้ลดดอกเบีย้ยลงเป็นอันว่าความปรารถนาในความร่ำรวยลดลงไม่ใช่หมดไปเลยยังทำอยู่แต่ว่าทำไม่ถึงกับมีการระเกียจจะกายเกินไปไม่ทรมานกายเกินไป เราะมีกำลังใจทราบอยู่แล้วว่าเจ้านี้ไม่สามารถจะตามะบาไปเบื้องหน้าได้ในการที่จะทำลายความโลภให้มันบรรเทาลงก็อาศัยพรมีหารสี่คือเมตตาความรักกรุณาความสงสารมีการแบ่งเบาภาระทรัพย์สินที่เรามีอยู่ให้เป็นฐานเป็นการเจือจานให้บุคคลและสัตว์อื่นมีความสุขตามสมควร ไม่ใช่ว่ามีเท่าไรให้หมดเท่านั้นแต่ตอนนี้การบริจาคทานมักจะมากขึ้นมีความชุ่มชื่นในโอกาสที่มีได้มีเวลาที่ได้สงเข้า์วกคนและสัตว์ให้มีความสุขเห็นทรัพย์สมบัติทั้งหลายมีค่าแต่ถ้าว่าอยากต้องการค่ามากยิิงไปกว่านั้นเอาสิ่งที่เป็นวัตถุมาแลกกับสิ่งที่เป็นนามธรรมคือความดี มีนเป็นการบรรเทาคือทำลายช้างขาที่สองให้ให้อ่อนกำลังลงเมื่อจิตใจมีความรักมีความทงสารมากขึ้นเกืีอกูนมากขึ้นการโลภโมโทสัญญ,ญาจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนมันก็ไม่มีในการได้เกียรติกายหาทรัพย์ได้สัมมาสัมมาเอาเรียกว่าด้ความสุจริตเพราะสัมมาชีวะ ก็หาแต่้ว่าหาพอควรไม่ได้เกียรติกายเกินไปไม่หวังกําไรมากเกินไปไม่หวังดอกเบี้ยมากเกินไปทําไปเพื่อความทรงตัวให้อยู่เป็นสุขในฐานะที่เป็นคนเท่านั้นไม่เห็นว่าช้างขาช้างขาที่สองที่เราจะทําลายให้เพลียลงไปก็ได้นาศเมตตาความรักกรุณาความสงสาร อาศัยการให้ทานเป็นการทำลายความโลภความทะเยอทะยานแทนที่จะทะเยอทะยานได้เกียรติกายหายมากแสนมากกลับทะเยอทะยานต้องการสงเคราะห์ให้ๆๆคลอื่นสัตว์อื่นมีความสุขอันนี้เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้ช้างขาขาช้างที่สองเพลียลงเป็นเพลียตรงไหนในตอนก่อนที่ยังไม่เพลียเขาบอกว่าทองมีที่ไหน เพชรมีที่ไหนพลอยมีที่ไหนเงินมีที่ไหนเดินไวเดินเร็วก้าวยาวพระก้าวเขาถึงความเป็นพระสีทาคามีช,ช,าชาักก้าวช้าๆเดินช,าชา้าๆก้าวสั้นๆก็คิดว่าชีวิตของเรานี่มันมีความทรงตัวอยู่ไม่กี่วันถ้าเยอทยานไปเขเท่านั้นแหละตายก็แบกไปไม่ได้ แต่เวลาที่มีชีวิตอยู่ต้องหากินเป็นของธรรมดาเป็นอนันว่าขาช่างขาที่สองเคลียไปค้างแล้วนี่มาเล่นขาช่างขาที่สามได้แก่ความกดความจำบายคิดที่จฆ่าเก่งฆ่าบุคคลอื่นให้พีนิ่น่าตไปอารมณ์อย่างนี้พระโสดาบันยังมีอยู่แต่ได้ว่าไม่ละเมิด ขังเสือร้ายไว้ในกรงเสร็จแล้วด้วยกำลังของศีลมาถึงพระสี่สากมีถ้าเปรียบว่ากิเลสตัวนี้เป็นเสือเสือที่อยู่ในกรงก็ตีเสือให้เปลี่ยยังตีเสือไม่ให้ตายอยแรกมันโดดเก่งนะักก็ตีแข้งตีขาห้ามไม่ให้โดดมันจะไปได้ก็แค่เดินถ้าจะกล่าวถึงกำลังขาของช้าง มันเคยก้าวไวเดินแรงก็ตีมาเส้พับไปพนะับน่ะยังไม่หักให้มันเพียกก้าวช้าลงไปก้าวแล้วก็ย่้งเร็วถ้าขาไมข่ขยโยขยเยขยโยขยเยกมันเดินไม่ไหวก้าวไปไกลมันก็ก้าวไม่ได้มันต้องหยุดข้อนี้มีประมาณชั้นใดกำลังใจของท่านที่ปฏิบัติข้าถึงพระสิกิทาธามี ตัวนี้ต้องทำลายด้วยเพราะมีหารสีเป็นที่เศร็จพรมีหารสีตัวแรกของวันโสดาบันเห็นใจชาวบ้านชาวเมืองเป็นสำคัญเห็นว่าเขากับเรารักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันมีปรารถนาในความรักในความเกื้อกูลแต่ว่าอารมณ์ใจที่ไม่พอใจยังมีกำลังมากอาจจะขังอยู่นานเป็นวันเป็นคืนก็ได้ เมื่อรมใจเข้าถึงพระสกิทาคามีก็มีอภัยทานเข้ามาแทนที่มีพรมีหานสีด้วยแล้วก็มีอภัยทานด้วยเมื่อใครเขาทำให้โกรธความโกรธก็รู้สึกมีขึ้นเหมือนกันแต่ก็มาคิดได้ว่าคนที่เขาเราทำให้เราโกรธนั้นแต่ความจริงเจตนาร้ายเขาไม่มี มันเป็นความเข้าใจผิดของคคลคนนั้นที่คิดว่าการกระทําอย่างนี้เป็นของดีที่ทําอย่างนั้นเพราะอาการหลงผิดแามวนั่งในก่าเออเรากับเขาที่มันก็เหมือนกันนะเราทําอะไรมาต่างๆในการก่อนเราก็คิดว่าเราจะมีความสุขวราเหตุนี้ทํากรรมที่เป็นกรรมที่ไม่ดีก็ปรากฏว่าคิดว่าเป็นของดี ทำไปแล้วมันก็เดือดร้อนต่อภายหลังนี่คนที่เขามาทำให้เราโกรธก็มีสภาพเหมือนกันเขาคิดว่ามันดีเขาจึงทำแต่คนทุกคนจะเห็นว่าอะไรไม่ดีจริงๆแล้วไม่มีใครปรารถนาจะพึงทำน่าเห็นใจเขาที่เขาหลงผิดคิดไม่ชอบโดยความจริงการเป็นประกาศตัวกับบุคลอื่น ากาตัวเป็นศัตรูกับคนอื่นนี้เป็นเหตุทําความเล่าร้อนให้เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเหตุนํามาซึ่งความสุขมันเป็นปัจจัยให้สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นแต่ว่านี่เขาหลงผิดเสียแล้วฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเราเต็มใจในการให้อภัยกับคนประเภทนี้เขาอยากจะด่าก็เชิญคนด่าไม่ชอบใจเมื่อไหร่ก็อดใจไว้ พราอยากจะด่าก็ด่าไปไม่เหนื่อยก็แล้วกันความโกรธยังมีไหมก็ต้องตอบว่ามีแต่ความโกรธมันช้าความโกรธมันเบาจิตให้อภัยเขาซะแล้วว่าเป็นเพราะเขารู้ไม่รู้จริงเป็นผู้รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆเขาต้องทําอย่างนั้นฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระวิชิตมาร อันดับแรกเราโกรธจะยับยั้งไม่ตอบแทนเวลานี้เราก็เห็นจะโกรธบ้างแต่ว่าจะไปติดตามความโกรธเลยให้อภัยเข้าไปคนที่ด่าเราคนที่ว่าเราที่คนที่แกล้งเราเขาเข้าใจผิดเพราะว่าเขาไม่ใช่คนอิสระเขาเป็นทาสหรือเป็นทาสของกิเนเลตนณหาปอาทาานและกุศลกรรมในเมื่อเจ้านายใช้เขาก็ต้องทํา เพราะว่าเขาเป็นคนโง่ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องพิจรารณาเมื่อพิจรารณาอย่างนี้แล้วก็ระง,งับความโกรธเสียได้อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัทการพูดให้ฟังนี่เป็นการพูดเพียงแค่วข,ข้อในการแนะนําเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะมาสอนกันละเอียดะออให้ใช้ปัญญาพิจรารณาให้เห็น ถ้าคิดว่าถ้าเรายังกโกรธจะพยาบาทแล้วเราจะตายไหมละ่ะแล้วคนนี้เขาทําให้เรากโกรธถ้าเราไปกโรกรธเขาเข้าเราไปฆ่าเขาเขาตายถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ตายถ้าเราทําร้ายเขาเขาก็มีทุกข์ถ้าเราไม่ทําร้ายเขาเขาก็มีทุกข์มีทุกข์เพราะเขาขาดเพื่อนที่ดีไปคนหนึ่งคือเรา แทนที่เขาจะรับการสงเคาะเกิดกอนโนจากเราเราก็ต้องตัดความเป็นมิตรออกสงเคาะเกิื่อนกนกับบุคคลที่เป็นศัตรูไม่ได้มันจะเป็นภายภายหลังเราก็ต้องส่งเวขหายัดยางไม่เขาจะอดเขาจะอยากเขาจะป่วยไข้ไม่สบายเขาจะเป็นเขาจะตายเขาปล่อยเขาเราไม่ใช่คิดจะทําร้ายเขาแต่ปล่อยให้เขาทรงสภาวะของเขาเองเพราะเขาอยากประกาศตนเป็นศัตรู เราให้อาภัยแต่ว่าไม่ให้การเกือ้อกูลเพราะว่าถ้าเกือ้อกูกลไปแล้วบางทีดีไม่ดีทําให้เขาตายเร็วขึ้นเขาเห็นคนเขาเห็นหน้าคนดีเขาไม่ชอบใจอาการไข้ขเขาอาจจะสูงขึ้นกว่าใดังนั้นในตอนนี้เราก็ต้องวางใจสบายๆที่เรียกว่าวางเฉยจิตพร้อมในการให้อาภายัยนี่ทำอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่าไหลาย ขาช้างขาที่สามก็เคลียไปยังไม่หมดยังมีแรงอยู่บ้างแต่ก้าวช้าแล้วก้าวไปได้ไม่ไกลมันก็หยุดหยุดตอนที่เราให้อภัยทานเนื่ยขาช้างขาที่สี่ที่อง์คสมเด็จพระวิิต์มานกล่าวว่าตัวหลงตัวนี้ต้องใช้ปัญญาทุกทั้งหมดนี้ใช้ปัญญาพิจรารณาจากนั้นก็นั่งมานั่งคิดว่าโอโ๋หนอเรานี่ จะเปหลงในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเพื่อประโยชน์อะไรสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีการทรงตัวเรามีมาแล้วเราก็แก่ไปทุกวันเราก็สุดส่งไปทุกวันเราก็ตายในที่สดุดสิ่งที่เราได้เข้ามามันก็ไม่มีการทรงตัวมันก็สุดก็ส่งลงปุวันแล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สดุดนีความร่ำรวยที่จะพึงรวยเกิดขึ้น เรารวยแล้วเรารวยไม่ตลอดเพราะว่าถ้าเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่รวยเราจะมานั่งมัวเมาในทรัพย์สินการแสวงหาทรัพย์สินเกินพอดีเพื่อประโยชน์อะไรเพราะเรานี่ตายลงไปทุกวัน,วนชีวิตตินรสของเรานี้นั้นหมดไปทีวันละชินนช้นละชินนช้นละชิน้นละชิ้นไม่ใช่มันก็หมดตัวสิ่งเ่็งหลายเหล่านี้ตายแล้วเราแบกไปไม่ได้เราหาความสุขจากการให้ทานดีกว่า นี่ก็มานั่งพิจารณาทั้งบุคคลที่เป็นประกาศตนเป็นศัตรูกับเราว่าคนระเมดนี้เขามาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเขากับเรารักกันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขเมื่อหากว่าเขากับเราเป็นศัตรูกันการเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็ไม่มีขาดาตกขาดมิตรกัน เป็นอันว่าการอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกันก็ไม่มีรวมความว่าจิตตัวนี้ที่จะทําลายความหลงทําลายไม่ได้จริงก็มันนั่งพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้นอกจากว่ามันจะตายแล้วที่เรามันหลงไหลไ่ฝันว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่จริงพิจารณาแล้วเห็นว่ามันไม่ใช่เราจริงๆมันไม่ใช่ของเราจริงๆ มันเป็นสิ่งที่เรายืมมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและอุสรก,กรรมเท่านั้นอยู่ไปไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่เจ้าของเขาก็จะมาทวงคืนไปก็เป็นอันว่าเราไม่ควรจะมานั่งโมเมาในขันห้าคึ้ร่างกายและทรัพย์สินของทั้งหลายในโลกเพื่อประโยชน์อะไรกำลังใจของเราจะมีความยุ่งยากในเมื่อเราลหลงไหลฝ่ายฝันในสิ่งทังหลายเหล่านี้ มานลึกถึงพระธรรมคาสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระชินสีที่ท่านบอกว่าชาติปิุกขาความเกิดเป็นทุกข์เชรอราปิุกขาความแก่เป็นทุกข์วรนนำปิฏกขังความตายเป็นทุกข์สโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสปาย่ายความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลาดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ เป็นอนันว่าการเกิดมันทุกข์ถ้าจะยังติดอยู่ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราก็ต้องเกิดอีกแล้วก็ต้องมีทุกข์เพื่อความสุขที่สุดของเราเราขอวางภาระทั้งหลายเหล่านี้เสียบรรเทาความรู้สึกว่าสมัิในโลกทั้งหมดเป็นเราเป็นของเราเสียจะตายเมื่อไรก็เฉืญตายกำลังใจของเราไม่เดือดร้อนที่ต้องพัพราจากของและของชอบใจ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นการทำลายกำลังขาของช้างขาที่สีให้เพลียไปยังไม่ถึงกับตายอาลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองเวลาที่จะแนะนำแกบรบรดาท่านพุทธบริษัทก็หมดเวลาเชนแล้วฉะนั้นต่อทีนี้ไปข้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามใช้ปัญญาพิจารณาตามพัะธรรมคำสอนขององค์สมเด็จะชินวรที่กล่าวมาในเรื่องของพระสกิทาคามี ตามสมควรในเวลาที่ท่านจะพึงปรารถนาสวัสดี